สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูปิยนุชอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ สสวท ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ หนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ สสวท เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ และอุปกรณ์การเรียนค่ะ เด็กๆรู้จักกับการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำแล้วนะคะ แต่เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าเสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้อย่างไร เราไปทบทวนกันค่ะ เด็กๆคะ เมื่อเราเล่นดนตรี หรือฟังเสียงดนตรี เราจะได้ยินระดับเสียงที่แตกต่างกัน เราเรียกว่าเสียงสูงเสียงต่ำค่ะ ระดับเสียงสูงเสียงต่ำ สัมพันธ์กับความถี่ของเสียง โดยความถี่ของเสียงมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ มนุษย์ได้ยินความถี่ของเสียงอยู่ที่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์นั่นเองค่ะ ระดับของเสียงสูงเสียงต่ำ สัมพันธ์กับจำนวนรอบของการสั่นของวัตถุ ทำให้เกิดความถี่ของเสียงต่างกัน ถ้าจำนวนรอบในการสั่นน้อย ทำให้ความถี่ในการสั่นน้อย หรือความถี่ต่ำเกิดเสียงต่ำ ถ้าจำนวนรอบในการสั่นมาก ทำให้ความถี่ในการสั่นเร็ว หรือความถี่สูงเกิดเสียงสูง เด็กๆคะ ขนาดของมวลมีผลต่อการสั่นของวัตถุนะคะ วัตถุที่มีมวลน้อย จะสั่นได้เร็ว จะเกิดความถี่สูง จะเกิดเสียงสูงหรือเสียงแหลมค่ะ วัตถุที่มีมวลขนาดใหญ่ หรือมวลมาก จะสั่นได้ช้า จะเกิดความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ เด็กๆคะ การเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง ปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำค่ะ เราจะเรียนด้วยวิธีการ โดยใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การลงความเห็นข้อมูลค่ะ เมื่อเรียนแล้ว เด็กๆสามารถอธิบายปัจจัยในการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำได้ค่ะ จุดประสงค์ หนึ่ง นักเรียนสังเกตและอธิบายปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำได้ค่ะ สอง นักเรียนสามารถอธิบายการนำคลื่นเสียงไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ สาม นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านการสังเกตและการลงความเห็นข้อมูลค่ะ เด็กๆคะ มีสิ่งใดบ้างที่เป็นปัจจัยในการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ เราไปดูกันค่ะ หนึ่ง ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็ก ทำให้เกิดการสั่นเร็ว เกิดความถี่สูง เกิดเสียงสูง ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดใหญ่ ทำให้เกิดการสั่นช้า มีความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ กีตาร์จะมีสายทั้งหมดหกเส้น แต่ละสายมีขนาดไม่เท่ากัน ถ้าสายมีขนาดเล็ก จะเป็นเสียงสูง ถ้าสายมีขนาดใหญ่ จะเป็นเสียงทุ้มหรือเสียงต่ำค่ะ สอง ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียง ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวมาก มีมวลมาก เกิดการสั่นช้า เกิดความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ ถ้าความยาวของแหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวน้อย มีมวลน้อย เกิดการสั่นเร็วมีความถี่สูง เกิดเสียงสูง ระนาด เกิดเสียงโดยการเคาะหรือตีลูกระนาด มีขนาดแตกต่างกัน มีมวลต่างกัน ทำให้ความถี่ต่างกัน เกิดเสียงสูงเสียงต่ำต่างกันค่ะ เรานำไปใช้ประโยชน์เกี่ยวกับโน้ตดนตรีได้ค่ะ ขณะตีลูกระนาด เสียงก็จะแตกต่างกัน โดยลูกระนาดที่มีขนาดเล็กกว่า มีมวลน้อย เกิดความถี่มาก ทำให้เกิดเสียงสูง ลูกระนาดที่มีขนาดใหญ่ มีมวลมาก เกิดความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ ทำให้ฟังเป็นเสียงดนตรี ตามตัวโน้ตของเพลงได้ค่ะ ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีความตึงมาก จะทำให้เกิดการสั่นเร็ว มีความถี่สูง เกิดเสียงสูงค่ะ แหล่งกำเนิดเสียงมีความหย่อน ทำให้เกิดการสั่นช้า มีความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำค่ะ การขึงของหน้ากลอง ถ้าขึงให้ตึง เสียงที่ได้จะเป็นเสียงสูง แต่ถ้าขึงหน้ากลองหย่อนหย่อน เสียงที่ได้จะเป็นเสียงต่ำ จากกิจกรรมจะพบว่า ปัจจัยที่ทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำ หนึ่ง ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็ก มีมวลน้อย เกิดการสั่นเร็ว มีความถี่สูง เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดใหญ่ มีมวลมาก เกิดการสั่นช้า มีความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ สอง ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวน้อย มีมวลน้อย ทำให้สั่นเร็ว เกิดความถี่สูง เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวมาก มีมวลมาก เกิดการสั่นน้อย มีความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ สาม ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีความตึงมาก ทำให้สั่นเร็ว มีความถี่สูง เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงมีความตึงน้อย หรือหย่อน ทำให้สั่นช้า เกิดความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ
แหล่งกำเนิดเสียงต่างชนิดกัน มีคลื่นความถี่ต่างกันค่ะ เด็กๆคะ เสียงที่มนุษย์ได้ยิน สัตว์จะได้ยินด้วยหรือไม่
คลื่นความถี่ของเสียงมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ เฮิรตซ์คือหน่วยของความถี่ โดยนับจำนวนรอบในการสั่นของวัตถุต่อหนึ่งวินาที
มนุษย์ได้ยินเสียงที่ความถี่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ค่ะ เสียงที่ต่ำกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ เรียกว่า อินฟราซาวด์ค่ะ เสียงที่สูงกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์ เรียกว่า อัลตราซาวด์ ซึ่งนำไปใช้ในการทางแพทย์ โดยใช้ตรวจหาเนื้อเยื่อต่างๆค่ะ ความถี่เสียงของสัตว์บางชนิด มีการตอบสนองต่อเสียง ซึ่งคนจะไม่ได้ยินเสียงนั้นค่ะ
สุนัขได้ยินเสียง สิบห้า ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ แมวจะได้ยินเสียงที่ความถี่ หกสิบ ถึง หกหมื่นห้าพัน เฮิรตซ์ ค้างคาวจะได้ยินที่ความถี่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่ที่สูงมาก เป็นการส่งสัญญาณ อัลตราโซนิก จะปล่อยสัญญาณเสียงจากปากและจมูก แล้วคลื่นความเสียงไปกระทบสิ่งกีดขวาง หรืออาหาร หรือเป็นที่โล่ง โดยส่งสัญญาณกลับมา โลมา จะได้ยินที่ความถี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น เฮิรตซ์ เด็กๆจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดจะส่งเสียงที่มีความถี่แตกต่างกัน มนุษย์นำความรู้เกี่ยวกับคลื่นเสียงที่ความถี่ต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆได้ค่ะ
ประโยชน์ของเสียง มนุษย์นำความรู้เรื่องเสียงมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น ด้านการสื่อสาร ด้านประมง ด้านการแพทย์ ด้านวิศวกรรม ด้านธรณีวิทยา เป็นต้น เด็กๆมาดูประโยชน์ของเสียงด้านแรกนะคะ หนึ่ง ด้านการสื่อสารและด้านการสื่อความหมาย เช่น การพูดคุย เสียงนาฬิกาปลุก เสียงโทรศัพท์ เสียงนกหวีด เสียงรถพยาบาล ขอทางเพื่อส่งผู้ป่วยไปส่งโรงพยาบาล เสียงเหล่านี้เป็นการสื่อสารเพื่อสื่อความหมายให้ตรงกันนั่นเองค่ะเด็กๆ ไปต่อที่ประโยชน์ของเสียงข้อสองค่ะ นั่นคือประโยชน์ทางการแพทย์นั่นเองค่ะ เช่น การใช้คลื่นเหนือเสียง อัลตราซาวด์ตรวจดูอวัยวะภายในร่างกายนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของเสียงข้อที่สามนะคะ คือด้านการประมง เช่น การใช้คลื่นเสียงหาตำแหน่งของฝูงปลา หรือเรือที่จม หรือไว้ในใช้ในการนำทาง และหาความลึกของท้องทะเล จากเครื่องโซน่านั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของเสียงข้อสี่ คือด้านการดำรงชีพของสัตว์บางชนิด เช่น การใช้คลื่นเสียงหาตำแหน่งของเหยื่อของค้างคาวและโลมาค่ะ ห้า ด้านดนตรี การนำความรู้เรื่องการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงมาประดิษฐ์เครื่องดนตรีประเภทต่างๆ เช่น ระนาด กีตาร์ ซึ่งทำให้เกิดเสียงเพลง หรือเสียงดนตรี มีความไพเราะเพลิดเพลิน และทำให้เกิดอารมณ์ดีค่ะ เด็กๆลองตอบคุณครูดูนะคะ ถ้านำแผ่นไม้ขนาดเท่าเท่ากัน แต่มีความยาวไม่เท่ากัน มาแขวนไว้ เมื่อเคาะทั้งสี่แผ่น แผ่นใดจะให้เสียงต่ำที่สุด แผ่นที่ให้เสียงต่ำที่สุดคือแผ่น B เพราะแผ่น B มีความยาวมากที่สุด เมื่อเทียบกับแผ่นอื่นๆ เมื่อเวลาเคาะ ซึ่งแผ่น B มีความยาวมาก ทำให้มีมวลมาก ทำให้เกิดการสั่นช้า มีความถี่ต่ำ ทำให้เกิดเสียงต่ำนั่นเองค่ะ แต่นักเรียนคะ แผ่นไม้ทุกแผ่นจะต้องเป็นแผ่นไม้ชนิดเดียวกัน มีความหนาเท่ากันนะคะ จากกิจกรรมนี้สรุปว่า ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำ ขึ้นอยู่กับความถี่ในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง ซึ่งมีปัจจัยดังนี้ หนึ่ง ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็ก มีมวลน้อย เกิดการสั่นเร็ว มีความถี่สูง เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดใหญ่ มีมวลมาก เกิดการสั่นช้า มีความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ สอง ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวน้อยหรือสั้น มีมวลน้อย ทำให้เกิดการสั่นเร็ว มีความถี่สูง เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงมีความยาวมาก มีมวลมาก เกิดการสั่นช้า มีความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำ สาม ความตึงของแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งกำเนิดเสียงมีความตึงมาก ทำให้สั่นเร็ว มีความถี่สูง เกิดเสียงสูง แหล่งกำเนิดเสียงมีความตึงน้อยหรือหย่อน ทำให้สั่นช้า มีความถี่ต่ำ เกิดเสียงต่ำค่ะ
มนุษย์ นำความรู้เรื่องเสียงมาใช้ประโยชน์ เช่น ด้านการสื่อสาร ด้านประมง ด้านการแพทย์ ด้านวิศวกรรม และด้านธรณีวิทยา
ให้เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมจากใบสรุปความรู้ รหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เด็กๆทำใบกิจกรรม รหัส ยี่สิบเจ็ด โดยให้เด็กๆตอบคำถาม ลงในใบกิจกรรม หรือกระดาษ เอ สี่ ที่บ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆคะ คลิปนี้ไม่มีแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ ให้เด็กๆทำในใบกิจกรรมรหัส ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
เมื่อเด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้ว
ให้เด็กๆส่งการบ้านในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ